เห็นเขาอันเนี้ยอดใจไม่ไหวเห็นเขาผักงาม
<laughs> เอาก็เธอเล่นล่อฉันเหลือเกินชุติการ
อดใจไม่ไหว นะ
<laughs> อุ้ยดูสิเนี่ยยอดมันอ่อนแต่ว่ามันออกเหลืองแล้วอ่ะ
นู่นเต็มอยู่ทั้งทุ่งเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะคะได้ทุ่ง
นี่ค่ะ พี่วานพี่วาเอาใหญ่ๆ
เดี๋ยวว่าจะเก็บ ผักบุ้งสักหน่อยนะคะ จะเอาไปไว้แกงส้ม โอเค
ไปเลย เอากอนไหน
เอาแบบ เดี๋ยวนะ
เลือกเอาตามสบาย
ขอลงก่อนนะเรื่องของเรื่องคือดิฉันขอลงก่อน ดิฉันไม่อยากกลิ้งลงนะจ้าเอายอดอ่อนๆเนาะ
หักเอาโลดไม่ต้องดอกมีดน่ะนะ
เอาบ่
จ้า
เอ้ย
ยอดอ่อนๆบ่
เอายอดอ่อนๆเอายอดแบบอ่อนๆ
ไม่อยากได้ใหญ่ๆหรอเห็นเขาเก็บใหญ่ๆกันนะไม่ชอบเหรอใหญ่ๆอ่ะ
เก็บใหญ่ๆ เอาใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อหนูก็เห็นเขาเก็บแบบนั้นด้วยนี่
ไว้พี่ว่าใหญ่มันก็หักได้ประมาณนี้เห็นไหม
นู่นตัวนั้นซื้อไอ้ใหญ่ๆน่ะนะ
นี่เหรอ
บอไอ้นั่นน่ะเออ
เนี่ย โอ้ my god นะ โอ้โหพัว น่าต่อยคนนี้เสียงเนี่ย <laughs>
<laughs>
มันแบบไหนยอดไหนแบบไหนอร่อย แบบนี้ไหม
เออ
พี่ว่าแบบนี้แหละอร่อย
ค่อยค่อยมักแบบกำลังขึ้นน่ะ
เออพี่ก็ว่างั้นแหละ
แต่ว่า
เนี่ยเห็นไหมสวยมาก
ถ้าเอาคอมฟินก็ใหญ่
โอ้โห ใหญ่มันก็ใหญ่ไป เห็นไหมมันเป็นไอ้นั่นนะ
ๆมัน อันเนี้ยเขาเรียกว่านะ
มันเป็น
ความส้มมันอะ
เขาเรียกอะไรยางมันเนาะ
ไม่ใช่ยาง
เอา
ความ โอ๊ยตายตายตาย
โอ้ มันจะหล่นไหม ถ้ากลิ้งลงล่างก็ขึ้นเด้อ
มา อย่าไป
my goodness
ขึ้นมาโลด
เดี๋ยวมันยังหาที่เหยียบไม่ได้ มันเป็นเถาอ่ะ โอ้ยมันยากเนาะ
มองไปข้างล่างซิอันนั้นอ่อนๆไหมน่ะตรงข้างล่างนู่นตรงน้ำทะเลนู่นน่ะ
ไหน ย่างนั่นเหรอเลยเลย <laughs> ย่างนั่นเลยเหรอ
เออนั่นแหละ อ๋อมันกำลังออกเหมือนกัน
โอ้โหเนี่ย
อืม
อุ้ยทำไมมันอย่างเงี้ย
มันถ้าใครได้เด็ดแล้วหยุดไม่ได้เนี่ย
ไหน
โอ้ตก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 
ไหน มันสวยนะ
ใช่
อะไรจ้า อะไรจ้า อ้าวชุติการ
ระวังระวัง ตกไปถึงนู่นเลยนะจะบอกให้
ถึงน้ำใช่ไหม
เจ้ามีเพื่อนกินเยอะๆเอาไปโลดได้หลาย หนูไม่มีเพื่อนกินเพราะก้อยเจ๊ก็ไม่ค่อยกิน
โอ้เพื่อนนะรอกินเต็มเลย มีแต่ถามว่าเมื่อไหร่จะไปเก็บ วาก็ยังไม่ว่างสักทีตอนนี้ว่างแล้วเพราะว่าคุณยายกลับเรียบร้อยแล้ว อุ้ยแม่ เป็นดังปุ๊กวะเลยนะ โอ้อันนี้ใหญ่โอ้โห พอละมั้ง
พอแล้ว
พอแล้วนะ
จ้ะ พี่บ่เก็บเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า
วันนี้ตรีเป็นตากล้องให้มานะคะ
เราไม่มีเมนูกินค่ะ
น้องตรีกินคนเดียว
ไม่มีเมนูกิน ถ้าทำเยอะๆมันต้องมีเพื่อนกินมันถึงจะหมด
มันที่จริงเอาไปแกงส้มนะ
อืม
ต้มแม่
ว่าอยู่
นี่ มันบอปุ๊บปุ๊บ โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเต็มแล้วไม่ต้องไปเก็บผักอื่นหรอก เอาแค่ผักบุ้งเก่า
ไป
ไปต่อ
หาผักอื่นต่อจ้าจะมาเบิ่ง
จ้า ไม่เอาอันนี้ไม่จะเอาอะไรนะ
กฐิน สิมาเบิ่งผักกฐินแต่มันบ่มีผักกฐินเนาะเอาอยู่ใส่ล่ะ
เอา
นี่ไหมนี่ไงตรีกำลังขึ้นไหมเนี่ย
หนูเก็บแล้วแต่ว่า
เนี่ยบ่แมนเนี่ยบ่แมนบ่เนี่ย
แม่น
กฐินน่ะนะ
เนาะ แต่ว่าอยู่บ้านหนูเก็บแล้วไง
เหรอ
เก็บแล้ว
อุ้ยเนี่ยพี่อยากได้ผักกฐินน่ะ
เก็บแล้ว
มันคือยอดอันยังบ่ทันใหญ่ไหม เดี๋ยวนะคะ
มันไม่มีอันนั่นเนาะ
อุ้ย
ตั๊กแตน
แมนอยู่บ่เนาะอันนี้บ่แมน มัน
ปีนี้ยังไม่ขึ้นนั่นเลย
พี่สับสนนิดนึงนะเนี่ย
อะไร
ตัวไหนแมนตัวไหนบ่แมนพี่สับสนอยู่เด้
ผักสวนเนี่ย
สับสนกฐินกับอัน
อันนี้แมนเมิดน่ะนะใบมันกลมๆน่ะแมน
นี่แมนบ่ บ่อันนี้มันบ่กลมเนี่ยนะ
กลม
กลมมองไหนวะ
นั่นแหละแมน ถ้ามันเป็นใบ เรียวๆน่ะไม่แมน
เหรอ <laughs> มีใบเรียวใบกลมด้วยนะคะ เราต้องเอาความชัวร์เนาะแต่ว่ามันอร่อยอ่ะ แซ่บ
ผมมือ
ต้องแย่มันหน่อยอาจจะ
แกยังไม่ออก
อึบ นี่
ยาตั๊กแตนยังไม่ออกเลย
ใช่ไหม
ออก
มัน
นี่ออกหน่อยๆ
นี่กันมันเพิ่งออกเล็กๆเองตรีมัน
แตน
ยังไม่ออกยาวไง กฐินอะ
เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเลย2 อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ย มันเก็บยากเนาะสู
นี่
บ่แม่นมันเก็บยากหรือคนอัน คนนะมันก้มยากบ่เป็นหยังดอก <laughs>
เนี่ยยอดปวดเลย
อะไร
ไม่ได้ยอดกระถิน
เดี๋ยว
นี่
เก็บมาเก็บมา
ไม่ได้มันจะ เก็บแหละอยู่บ้านยังท่านกินอยู่
โอ้โอ้โอ้ร้อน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  เอาเธอว่าอีหยังเกาะหอยอีหยังอีหยังโอ้ย อีหยังเกาะผักโขมว่าซั่น
ผักกลมที่ไหน
แม่นบ่
นู้นผักกลมอยู่ฝั่งนู้น
บ่แม่นเว้าคนละอย่างเด้เนี่ย เว้ากัน
มันหน่อยๆเนาะ
น้อยเดียว
อยู่หลังบ้านนี่หลาย
มันบ่ทันหลายอุ้ยนี่แต่มันขึ้นแล้วนะแต่ว่ามันเนี่ยเห็นมั้ย มันยังน้อยๆอยู่เลยตรี
มันยังไม่ออกเยอะแล้ว
ว้า นี่ว่าอยากได้ผักกระถินนะคะ สิเดินสะดุดบ่ สะดุดบ่
นี่อันนี้ไม่กินไม่ได้นี่
ฮะใส่เบิ่ง
นี่แบบนี้ไม่กิน นี่เห็นไหมมันยาวๆเห็นบ่ อันนี้บ่กินอันนี้บ่กินอันนี้กิน
อ้าวติ อ้าว ตายละ
<laughs> เลือกไหม เลือกเอาไหม นี่อันนี้ไม่กินเนี่ยเห็นบ่เนี่ย มันยาว
โอ้มันคือกันโพดสู
ๆนั่นละอันนั้นกินอันมันคืออยู่หม่องใด
โอ้มันคืออีหลีเด้
บ่คือ
เฮาจืออันเบิ่งบ่ได้เลยเนี่ย แม่นอยู่บ่เนี่ยสู
ไหน
แม่นอยู่บ่เนี่ย
เออแมน
กินเด้อคันกินอันที่ว่ามันกินบ่ได้เป็นจังไดบ่
จักแล้วบ่เคยบ่ทันได้ลอง
โอ้ย
บ่ทันได้ลองเป็นหยังอยู่แหม
โอ้ยเนาะสู
กินเนาะ อันนี้เอาไปกินกับส้มตำอันนี้ก็อร่อย
ใช่ไหม
ตั๊กแตน
อันไหนยาตากะแตน
นี่นี่
มันขึ้นแล้วบ่เออมันขึ้นแล้ว
นี่ เก็บ ดิล่ะ
อ๋อมันขึ้น
อยู่โรงเรียนงามงามพี่ว่า
มันบ่ไปเก็บโรงเรียนมาสั่น
เออ บ่ไป
เอ้ยอันนี้กระถิน
เออ ไหน
นี่กระถิน
บ่แม่
บ่แม่น
นี่
เอาละวะสูงานนี้ทับ
จะไปเก็บกินทางอื่นได้ล่ะ
เออก็นั่นละถึงว่าบ่กล้าเก็บกินยังวะ อันเห็นบักหลาย
พี่ กำลัง
เห็นบักหลายอยู่อันมองนั่นแต่ว่าบอกอุ้ย ถ้าบ่ชัวร์ว่าก็บ่กินเด้อ ว่าต้องหาปรมาจารย์ก่อน
น่าไปเก็บผักตรงบิงบิงมาติ
เออ
กินได้บ่นี่กินได้บ่นี่
ไปเก็บผักยามใดก็มีแต่ส่งหาตรีเด้อ
ปานว่า คนเบิ่งสิโหเนาะ
เพราะ ว่าถ้าตรีกินได้เราก็กินได้ค่ะ <laughs> มันหยังได้
โบ้ยเว้าคือเนาะ
เอาอีหยังนี่บ่แม่นเด้ บ่แม่น
คือเนาะ เอาหญ้าไปใส่
ถ้าตรีกินได้เราก็กินได้ค่ะ
แสดงว่ากินได้แน่นอน
มันกำลังขึ้นมันยังไม่ขึ้น
ยังไม่
เท่าไหร่นะ
มันยังไม่กลัวค่ะ
ใช่มันยังไม่
ถ้าเราเก็บกินปันอันไหนเนาะ
ไปแม่นใส่ใส่
มันน่านะสิว่า
ไม่ใส่วะ ตาบ่เห็น
นาเจ้าเลิกน่ะ
ข้าง โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวไปจ้ะ
อันนี้คือผักซี่แท้ฮะ แม่นบ่
นี่ก็กินได้
กินได้อยู่เด้
จ้ะ
เขาเอิ้นผักหยัง
แกงออม อันมันแปลเป็นภาษามันชื่อว่าอิหยังก็ แปลเป็นภาษาอันนี้แปลว่าอัน ผักอันนั้นนะผักอิหยังวะ ไอ้สะมันเป็นสะระลีอิหยังเนาะ ลืม มันจะไม่กลิ่นหอมจ้ะ
บ่
จ้ะ อันนี้เปรี้ยวๆได้มากิน มันหลุดมากิน
อย่างนี้ต้องดม อันเปรี้ยวๆนะทางบ้านพี่กำลังขึ้นยอดงามๆงามๆเดี๋ยวเอาไป อันเปรี้ยวหันละ
มีแต่เปรี้ยว
อืม
โอ้ยพี่น้องงามคัก
โอ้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 นี่ก็แม่นแม่นบ่
จ้าแม่นแม่น
แม่นผักซี่เออผักซี่เพิ่นว่าผักไอ้หยังก็ผักกระถิน
กระถินกระถินกระถิน
แม่นแม่นแม่นโอ้กระถินยอดสวย
อวบอวบจ้ะ
แม่นแม่นบอกปานจอบลอยเขาเด้อ
แม่นเพิ่นบ่ได้เพราะว่าทำงานเขาเจ้าอยู่นี่
ใช่
สงสัย
เราก็ตกกระตากไม่ได้ค่ะ เราต้องแบบ
เธอมาทำอะไรที่นี่
คอยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ
น้องไอ้น้องถามว่าอันทั้งปีคือสิอันตอนนี้คือสิโอเคแล้วเนาะว่าซั่นนะ
บางทีก็มันก็ต้องโอเคอะค่ะ
อืม
เพราะว่า
คอย
เราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้วเนาะเราก็ต้องทำใจละเพราะว่าถ้าเรายิ่งรู้สึกเศร้า แฟนเราก็จะดูเศร้าไปด้วย
เรานี่แหละก็จะยิ่งแย่
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเราก็ต้องเพื่อลูกเนาะเพื่อลูกเพื่อสามี
เพื่อเราด้วย
ใช่
งามค่ะพี่น้อง
ไม่หรอกคนเราเมื่อมันถึงที่มันก็ <laughs> สิ่งยังไง
ถึงที่
เออถึงที่มันก็สิแง่ๆแล้ววะสิว่าจังได้
เราโอเคอยู่ตอนนี้
ก็เหมือน
แก
ที่ว่าก็ส่งคุณยายเรียบร้อยแล้ว คุณยายกลับบ้าน ไปหาลูกหาหลานแล้วเนาะ
อืมนี่ค่ะ อันนี้ก็งาม
ก็มี เห็นคุณยายกลับบ้านแล้วก็
ไม่เห็นของดีแล้วเนี่ยไม่ได้มากับเพื่อนกัน
ใช่ไหมป้าก้อยไม่เห็นของดีเนอะ
บอกแล้ว
บอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้วให้มาให้มาก็บอกมาอู้อู้อู้หลายอุ้ยมันขอโทษขอโทษอู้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 ปานอันลูกลิงเนาะสูอู้อู้อู้
ปล่อยไปหัวโลก
โอ้ยข้อยก็อยากหัวเจ้าของอู้อู้อู้อีหยังน่ะมันคือมันอัตโนมัติแบบมันไปแบบ
มันเห็นมันสวยใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนหนูเหมือนกันเมื่อวานใครจะคิดว่าตัวเองจะเต้นเนาะไปเห็นเขาก็เต้นย่องย่องย่องดีใจหลายไหมคือจังเขาไปเก็บเห็ดคือกันแหละ
คือมันมีความสุขเนาะกับการได้
ที่จริงมันก็เนาะที่จริงเราไม่มาเก็บก็ได้นะ
ใช่
เราไม่อันนี้ก็ได้นะแต่มันอันนี้แหละมันแบบมันผ่อนคลายดีนะพี่น้อง
ใช่มันทำให้เรามีความสุขดี
มันได้หัวเราะ ได้ม่วน
เปิดเปิดปึงปึงไป
ชีวิตเนาะจะเอาอะไรมากมาย
ใช่ เพราะชีวิตฉัน
เรา
ไม่ได้สวย
ไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปโลด
ไม่ได้งาม ไม่ได้มีเพียบพร้อมสำหรับความรักของใคร อันนี้ยาเลดี้เนาะ
จ้ะ
มัน
แม่นจ้ะ
เลดี้
กินกับคน ดีต่อสุภาพสตรีนะพี่ว่าใครที่แบบใช่
ใช่ไหม ลูกอย่างนี้เหรอ
อืม
เลดี้กาก้า
ดีกา
<laughs> เลดี้กาก้า เสียต่างสื่อเขาเสียเบิด
ใครที่แบบว่ามี ประจำเดือนมาไม่ปกติ
ใช่ไหม
อืม
เอาเลยเด้อป่ะนี่ <laughs> พี่จะประจำเดือนมาปกติได้ไง พี่ผมมีประจำเดือนแล้ว
ดีตะละ ก็ต้องย่านท้องเนาะไม่ต้องประจำเดือน
<laughs> ก็อยากนะ อยากอยู่เด้แต่มัน
อยาก
เป็นไปบ่ได้นะ
อยากสิท้องบ่
อยากได้ลูกครึ่งเด้แต่ก่อนน่ะโอ้ยอยากไหม
จริง
เอามาส่งกันเอง